ความคิดของมึงทำให้มึงมีอีโก้ พอมึงมีอีโก้มึงก็จะเป็นอีโก้ อีโก้เนี่ยทำให้มึงเข้าไม่ถึงชีวิตที่แท้จริงของมึง ชีวิตที่แท้จริงและตัวตนที่แท้จริงของมึงคือวิญญาณ ถ้ามึงมีอีโก้นะมึงจะเข้าไม่ถึงชีวิตวิญญาณ อีโก้อ่ะมันคือชีวิต ที่มีแต่ความโง่ มึงจะมีแต่ความทุกข์ถ้ามีชีวิตอีโก้ มึงต้องเข้าถึงชีวิตและตัวตนที่แท้จริงของมึงคือวิญญาณ มึงถึงจะมี ความสุขได้ กูจะบอกให้ สิ่งที่ทำให้มึงมี อีโก้อะ ก็คือความคิดของมึง ความคิดของมึงอะทำให้มึง คิดวิเคราะห์ตามหลักฐานข้อเท็จจริงตามตรรกะ ของมนุษย์ ความคิดเนี่ยทำให้มึงมีเหตุผล มึงก็จะทำใช้เหตุผลของมึง ซึ่งมันเป็นเหตุผลของอีโก้ไม่ใช่เหตุผลของวิญญาณเลย เมื่อมึงทำอะไร โดยคิดและมีเหตุผลว่า ต้องทำอย่างนั้นถึงจะเป็นอย่างนี้ อย่างเช่นต้องกินกาแฟถึงจะทำงานได้ ต้องชวนฉัน ฉันถึงจะยอมไป อะไรอย่างเงี้ย นี่คือความ คิดที่ทำให้เกิดเหตุผล ถ้ามึงใช้ชีวิตตามเหตุผลนั้นนะมึงก็จะมี ใช้ชีวิตไปตามอีโก้ แล้วเหตุผลของมึงอ่ะทำให้มึงเกิดข้ออ้างต่างๆ อ้างนั่นอ้างนี่เพื่อไป support ตัวตนอีโก้ อ้างว่าไม่ไปอ่ะไปไม่ไหว ปวดหัวความจริงมึงไม่ปวดอ่ะ อ้างว่า ปวดฟัน ความจริงมึงไม่ได้ปวดอ่ะมึงแค่อ้างไม่อยากให้เขามายุ่งกับชีวิตมึงอย่างเงี้ย เหตุผลเนี่ยทำให้มึงมีข้ออ้าง ข้ออ้างเนี่ยทำให้มึง มีข้อแก้ตัว เวลาใครพูดอะไรก็แก้ตัวไปเรื่อย อ๋อไปไม่ได้เพราะรถเสีย ไอ้เนี่ย ความจริงรถมึงไม่ได้เสีย นี่มึงไป support ความคิดที่มึงแบบว่าไม่อยากไปอย่างเงี้ยนี่คือยกตัวอย่าง ให้มึงฟังเป็นต้น จากข้ออ้างมึงจะเป็นประมาณว่าข้อแก้ตัว จากข้อแก้ตัวที่มึง ทำเรื่อยๆอ่ะมึงจะกลายเป็นคนที่พูดไม่จริงพูดโกหก พูดโกหกเพื่อไป สนับสนุนความต้องการของอีโก้ มึงจะกลายเป็นโกหกโกหกบ่อยๆมึงจะกลายเป็นคนที่ตอแหล คือพูดไม่จริงมึงจะพูดตอแหลได้เป็นธรรมชาติความตอแหลจะกลายเป็นความจริงของมึง เมื่อมึง มีความตอแหลเนี่ยมันจะเป็น นิสัยของอีโก้มึงก็จะกลายเป็นมีชีวิตปลอมของอีโก้ไม่ใช่ชีวิตจริงของวิญญาณ กูถึงบอกว่ามึงห้ามมีเหตุผล มึงมีเหตุผลมีข้ออ้างไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมึงจะแก้ตัวไปเรื่อยมึงจะโกหกมึงจะตอแหล ซึ่งมันทำให้สะกดมึงให้อยู่ที่ตัวตนอีโก้มึงจะมี limit มีข้อจำกัดของชีวิตอยู่แค่ตัวตนอีโก้มึงจะไม่สามารถก้าวข้าม ตัวตนที่มึง ทำอะไรได้มากกว่านั้นได้เลยเพราะมึง จำกัดมึงกรอบตัวเองให้อยู่ที่ตัวตนอีโก้ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้นะว่าอี วิไลมันคอมเมนต์บอกให้อีมณีรัตน์อัดคลิปในกลุ่ม อีมณีรัตน์มันมาคอมเมนต์ ว่าโอ๊ยด่าไม่ทันเขาหรอก อันนี้คือการนิสัยอีโก้ที่สะกด ให้มันอยู่ที่ตัวตนของมันตัวตนเหี้ยๆของมันไม่ให้มันทำอะไรเพื่อที่จะ ฉีกตัวตนออกจากตัวตนอีโก้พอมันแสดงออกอย่างเงี้ยว่าโอ๊ยด่าไม่ทันหรอกมันก็จะไม่ทำมันก็จะอยู่ที่ตัวตนอีโก้นี่คือเหตุผลข้ออ้างข้อแก้ตัวของมัน สิ่งเหล่านี้จะทำให้มันอยู่ที่ตัวตนอีโก้อีกหน่อยมันจะกลายเป็นคนแบบโกหกตอแหลโดยไม่รู้ตัว กูถึงบอกว่า ไอ้ความคิดเนี่ยมันคืออีโก้อีโก้มันคือตอแหล แต่มึงไม่คิดหรอกว่า ความคิดมันจะทำให้ตอแหลได้ไงเพราะมันมีเหตุผลถูกต้องตามหลักการของ มนุษย์ แต่กูบอกเลยมึงไม่ใช่มนุษย์มึงไม่ใช่อีโก้มึงคือวิญญาณ เพราะฉะนั้น อย่าเชื่อความคิดอย่าทำตามความคิดเพราะมึงจะกลายเป็นคนตอแหลโดยไม่รู้ตัวไอ้ความตอแหลมันสะกดให้มึงมีชีวิตอยู่ที่ตัวตนอีโก้ทำให้มึงเข้าไม่ถึงตัวตนวิญญาณซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงของมึง รู้ไว้ซะ